ก็งานนี้เพื่อ เอฟ ซี นะครับ นี่ฮะ รมดำครับ ทองแดงรมดำ ร้อนแรงสุดๆนะสวยเลยครับสร้าง สองพัน เหรียญนะครับ ดูด้านหลังฮะหลังขาวๆนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับวันนี้นะฮะเราก็นัดชมพระนะครับหรือหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็เช่าพระนั่นแหละฮะจะเป็นชนะจนหกห้ามีแต่รวยนะครับจะมาชมเนื้อทองแดงกับอัปปาก้านะฮะก็ รุ้น รุ้นนะครับ ขออย่าให้เกินพันสองแล้วกันนะครับก็ให้บารมีหลวงพ่อรวยนะครับช่วยด้วยนะฮะอย่าให้เกินพันสองครับ โอเคครับเราเข้าไปกันเลยนะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เจอกันอีกแล้วนะครับก็ โอ้โหชนะจนหกห้าใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูครับผมเยอะเลยฮะ อันนี้จะเป็น ชนะจนหกห้า นะครับโอ้โหอันนี้คือหมายเลขที่ติดไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
อัปปาก้าทองแดงรมดำ
ครับ
เลทอันนี้เลทกี่บาทพี่
เลทขนาดหนึ่งบาทครับ
อ๋อหนึ่งบาทอันนี้ปล่อยที่เท่าไหร่ครับเนี่ยพี่
อ่า สองพันห้าครับ
สองพันห้าโอ้โหนี่ฮะโอ้ยเลข อันนี้เจ็ดพันห้าหรือปล่อยหรือเลขครับ
เลขครับเลขครับ
<laughs> หรือว่าปล่อยเจ็ดพันห้า อ๋อ พี่ให้ผมได้เท่าไหร่เนี่ย
อ่าทองแดงเหรอพี่
ใช่ครับ
ทองแดงทองแดงกับมาก้าผมคิดราคาเดียวกันก็เลยเอา พันสามพี่แต่ว่าถ้าเอาเยอะก็ลดได้นิดนิดเดียวครับ
โอ้พันสาม พันสาม เออ อืมยังไงดีนะครับพันสาม ถ้าผมเอาหมดพันหนึ่งร้อยได้ไหมครับผมจะเอาไปแบ่ง เอฟ ซี ด้วย
อ่าพันหนึ่งร้อย
ครับผม
โอเคพี่
เอาหมดโอเค
ครับ
นะครับพันหนึ่งร้อยนะฮะผมก็จะเอาไปแบ่ง เอฟ ซี พันสองร้อยผมได้ร้อยเดียว
ได้ครับพันหนึ่งร้อยโอเคพี่ถือว่าแบ่งแบ่งกันนะพี่นะ
ครับผม ครับผมไม่เป็นไรครับอ้าวเห็นเว็บๆนี่ครับผม เงินยาแดงครับเงินยาแดง อันนี้เห็น เห็นเขาไลฟ์อยู่ที่เจ็ดพัน
ใช่ครับพี่
แบ่งเจ็ดพันหรือเท่าไหร่ครับ
อ่า
ผมขอหกพันแปดได้ไหมหกพันเจ็ดอ่ะหกพันเจ็ด
อ่าหกพันเจ็ดใช่ไหมพี่โอเคครับถือว่าถือว่าพี่ซื้ออันนี้เยอะแบ่งแบ่งไปพี่
ใช่ครับ โอ้โห ดีครับพี่เขาแบ่งให้นะฮะ ก็มี มีบวกนิดหน่อยครับบวกผมก็บวกร้อยเดียว <laughs> พวกนี้ผมบอกบวกร้อยเดียวนะครับเพราะว่าแบ่งให้ เอฟ ซี ได้ใช้ได้เผยแพร่บารมีหลวงพ่อด้วย นะครับ ก็นี่เดี๋ยวผมขอส่องแป๊บนึงนะครับ เนื้อเงินลงยาแดงนะฮะ สวยเลยครับสร้าง สองพัน เหรียญนะครับ ดูด้านหลังฮะหลังขาวๆนะครับ หลังขาวๆ ลมดำครับ ทองแดงลมดำ ร้อนแรงสุดๆนะครับรุ่นนี้ นี่โอ้โหสวยมาก ส่องแป๊บเดียวก็รู้ฮะตาเปล่าก็รู้แล้วครับ นี่ฮะโอเคนะครับก็ตกลงเช่าหากับพี่เขาแล้วนะครับพี่เขาลดให้นิดหน่อยฮะก็ ขอบคุณพี่เขามากนะครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ